อยู่ตรงไหน
ตอนมีหลายตัวว่ะ
อยู่ไหนตาแมว ผิดนะเนี่ย หัวเลยเนี่ยผิดเลยนะ บ้าเล่นอย่างนี้
ยัง3ตัวยังมี3ตัวนะ
เนี่ยมึงเห็นว่าต้นไม้ด้านซ้ายกูมี เห็นปะวิ่งมาแล้วนะ ต้นวิ่งมาแล้ว เหี้ย มาช่วยหน่อย
ไหนอ่ะ
อยู่หน้าผมเนี่ย ทำไมอยู่ตัวตรงโล่นดิ
ตายวะ ในสนามโอไนมา หมดเลย แม่งไม่ชัดว่ะ ที่ไหนมาโทษ
กำลังฮิตเลย
ผมเนี่ย
แต่บอกขอกำลังสนุนจากไฟหน่อย
ผมเนี่ย
ไปคอมลังสนับสนุนหน่อย
แต่เล่นกี่คน
โดน ช่วยด้วยเฮลมีแม่งยิงกูแล้ว
ต้มจะเข้ามาแล้วนะ
ทำไมฝั่งนี้มีคน
เนี่ยหน้าบ้านเนี่ย มันมี VS ล็อกหัวด้วยอ่ะ มี VS ล็อกหัวอยู่ เฮ้ยกูวิ่งไล่สัส ล้อหลอกล้อหลอกเขาเรียกล้อหลอก หลายตัวอยู่ แต่แมวแน่นๆนะด้านหลังอะ ต้นหัน เหลือเฮียเลย แต่แมวปล่อยหลุดทำไมเนี่ย
ปล่อยรู้ได้ไงแหมมันยิงตีนเมื่อกี้นี่เกือบตาย โอ้โหแม่งยิงตีน ระเบิดทั้งตีนอีก
สรุปใครผิดเนี่ย
ไอ้โล่มันแตกไงมีโล่อ่ะโล่มันโทษทีผิดนั่นแหละ
พร้อมยังฝั่งโน้น
โอเค
โล่มันแตกง่ายเกินเมื่อกี้เนี่ย
โอเคครับครับครับ
ไปดักเกิดมันคืนดีกว่าไหม
เอาอย่าเลย แต่แมวตามผมมา
โอ้โหเต็มเลยตรงปั๊มน้ำมันเลย
สมัครเข้าแข่งกับมัน
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างล่างข้างล่างหมดเลย ยิงมันยิงมัน
กูตั้งตู้ใส่ตั้งตู้ต่อ ตายว่ะตั้งโลไม่ติด
ตัวนายอยู่ข้างนอกต้น
ตู้แล้วต่อมันเก็บแล้ว เนี่ยรถเมล์
เก็บของได้เก็บก่อนเลยต้น
ต่อยิงเลยดิ
ตรงไหน
เป็นเทนมันกำลังเก็บของ เนี่ยมันยืนเก็บของอยู่เนี่ย
ไม่เห็น
เนี่ยมันกำลังเก็บของโง่ๆยืนเฉยๆเนี่ยเก็บแล้วเนี่ยตั้งตู้เนี่ย เองเพื่อนแล้วระวัง ต่อตอนวังมึงอยู่หน้าประตูแล้ว
ต้องไปก็ได้ต้น
มันไปกำแพงหลังแล้ว มันเก็บของ ไปข้างในมันเก็บตู้แล้วเมื่อกี้แม่งถือตู้ที่หายิงไม่ทัน แม่งเอ้ย
ทำไมไม่บอก
คือมันตั้งพอดีต่อยังไม่ยิงเมื่อกี้กำลังจะยิงมันตั้งบึ๊บมันเลยยิงเลย โทษทีโทษที โกที่ถูก